Wo Long Fallen Dynasty กับบอสตัวที่ 18 อสูรมังกรเล่าปี่ ด่านนี้เนี่ยท่านเล่าปี่โดนเจ้าอ้วนเสี้ยวเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นอสูร บอกเลยว่าเป็นบอสที่โหดจริงครับ การโจมตีรัวเป็นชุดไม่พอยังปล่อยสายฟ้าโจมตีรอบบริเวณอีก พอจะเข้าไปตีมันมันก็บินหนีได้อีกแล้วจะปราบยังไงดีล่ะเนี่ยงั้นมาดู Easy Kill วิธีปราบเล่าปี่แบบง่าย ขอนำเสนอเวทไฟ Fire Blast พอปัดการโจมตีได้ก็ยิงเวทไฟสวนกลับไปเลยครับ ถ้าโจมตีที่เล่าปี่ใช้บ่อยเนี่ย พุ่งมาหมุนแล้วหมุนซ้ำ ปัดได้ก็ยิงไฟใส่ไปครับ แล้วก็มีท่าโชว์อีกหนึ่งท่าปัดได้ก็ยิงไฟใส่ไป มันจะชอบใช้สองท่านี่แหละนี่ไงควงสองจังหวะ ยิงเวทไฟใส่แป๊บเดียวเกตแตกแล้วครับจัดหนักไปหนึ่งที อย่าลืมที่จะยิงเวทไฟซ้ำไป รอดู ท่าเดิมหมุนสองที สวนด้วยไฟหวดไปอีกหนึ่งที บินแล้วครับจับตาไว้ สีแดงยิงระวังมันจะปัดกลับ ร่วงและยิงไฟเกตแตกเข้าซ้ำ จัดหนักไปอีกหนึ่งทีครึ่งหลอดแล้วครับ เวทอันนี้เนี่ยคือเวทไฟเลเวล4นะครับณตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงอัพเลเวลธาตุไฟไปไกลแล้วนะครับ เพราะเกจสปิริตหมดเนี่ยต้องหาโอกาสเข้าไปตีนะเพื่อเพิ่มสปิริต โอ้โหปัดพลาดงานเข้าโดนเลย หิวไว้ก่อน ตอนมันบินต้องระวังท่าสีแดง บอลสายฟ้าของมันเนี่ยปัดไม่ยากนะแต่ถ้าเล่าปี่โจมตีก็เน้นป้องกันเล่าปี่ไว้ก่อนนะไม่ต้องไปสนสายฟ้า มันแพ้ธาตุไฟนะเสกอาวุธธาตุไฟเข้าไปตีก็ได้ แต่ผมว่ายากเล่าปี่มันไวครับ ยิงไฟใส่เนี่ยง่ายกว่าเยอะ ถ้าเข้าไปบวกกับมันตรงๆเนี่ยสายฟ้ามันแรงครับอาจจะตายอย่างง่ายดาย ปัดแล้วปาไฟ ปัดให้ได้ ปาไฟไป ง่ายๆครับปัดให้ได้แล้วปาไฟเกตแตกก็เข้าไปซ้ำ จัดหนักไปอีกหนึ่งทีใกล้ตายแล้วปาไฟไปรัวๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนรอดูมันจะทำอะไร ปัดให้ได้โฉบ ท่านี้ฟาดสายฟ้ายิงไป กระโดดซับถ้าเล่นผ่านมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะกะจังหวะปัดแพรี่ได้ไม่ยากนะ ชักช้าปาไฟ ยิงสายฟ้าปัดได้ สบายมาก มันก็จะมีท่านี้แหละที่ปัดยาก ร่วงแล้วครับขออภัยด้วยท่านเล่าปี่ ยากอยู่ครับแต่เจอไฟเข้าไปก็ไม่รอด ท่านพี่ เอ้ยอย่าเพิ่งตายนะ พยายามตั้งสติไว้ก่อน เครื่องรางเปล่งแสง เดี๋ยวข้าจะดึงมังกรออกจากร่างเอง อสูรมังกร สายเลือดฮ่องเต้ พลังแห่งราชัน เข้ามาสถิตในตัวข้าแล้ว นี่มัน แข็งแกร่ง ท่านเล่าปีฟื้นคืนสติแล้ว ตื่นแล้วท่านพี่ รอดมาได้ มาเดี๋ยวข้าช่วยพยุง โอเค ดูเหมือนว่าการต่อสู้ใกล้จะจบแล้วล่ะ เจ้าอ้วนเสี้ยวจะยึดครองแผ่นดินด้วยทัพปีศาจ ถึงว่าท้องฟ้าตรงนู้นถึงดูแปลกไป อย่าบอกนะว่าเป็นฝีมืออ้วนเสี้ยว ต้องให้เจ้าช่วยแล้วล่ะ ความชั่วร้ายจะต้องถูกกำจัด เอาละ คงต้องพยายามเท่าที่ทำได้ก่อน กลับไปรวมกับโจโฉ พยายามทุกวิถีทางเพื่อหยุดอ้วนเสี้ยวให้ได้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุกสวัสดีครับ